สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะแล่มปะแล่มนะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battle ทำไม เบอร์เซอร์เกอร์ อีกแล้วล่ะ ฮะ เบอร์เซอร์เกอร์ อีกแล้วเหรอ อ่ะไม่เป็นไรมีตากับข้าวด้วยฮะ อ่ะ <laughs> เดี๋ยว มีตากับข้าว ตากับข้าว อ่ะโอเค ตากับข้าว ตากับข้าวฮะ นี่หยิบมา หยิบมา นี่วางไว้ตรงนี้ ไปเลยฮะ มีกระเทียมเยอะใช่ไหม ได้ เดี๋ยวเราเล่นไอ้นี่กันฮะ ถ้ามีสมิลลี่วอลนี่ผมจะดีมากเลยนะ ดีใจเลยอะดีใจเลยฮะ เด้งทีโล่9หน่วย อ่ะ เด้งมา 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 ตอนนี้ลดความเร็วในการ trigger ด้วยนะ เพราะว่ามีตากับข้าวฮะ นี่เขาก็ฮิวมา ขยันเหลือเกิน ตี เรียบร้อย แล้วกระเทียมมาอีกหัวหนึ่ง มีเห็ดพิษก็ดี กระเทียมอีกหัวหนึ่ง เอ้ย มีพริกมาฮะ มีกระเทียมอีก <laughs> ตายละ เฮ้ย ช่องอยู่ไหนครับ ช่อง อ่ะ เวสโซนเดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อน อันนี้วางไว้ตรงนี้ อันนี้วางไว้นี่ โอ้ย อะไรมาเนี่ย กระเทียมวางไม่ได้แล้ว <laughs> ไปกันต่อครับ เมื่อคลิปที่แล้วผมยังงงนะ เฮ้ย ไปซื้อกระเทียมมาจากไหนนักหนาเนี่ย เยอะแยะตะแปะแตก พอมาเจอกับตัวเองแล้วผมก็ร้องอ๋อฮะ <laughs> เจอกับตัวเองร้องอ๋อเลย แบบกระเทียมมันมาเยอะนี่มันมาจากไหนนะฮะ อาร์ตี้ นี่ 19 13 ขออีกที อีกที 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 อีกทีนึง อีกทีนึง 5 หน่วย 5 หน่วย 5 หน่วย โอเค มา สมิลลี่วอล <laughs> ไม่มีเหรอ <laughs> ไม่มีเหรอ ฮัง เอ็กซ์ซังกี้เนี่ย สำหรับกระเป๋าใบเนี้ยอาจจะไม่จำเป็นเท่าไหร่นะ แล้ววันนี้เราเล่นอะไรดี เล่นอะไรดีอ่ะ ผมเอาเป็น just set มาก่อนแล้วกันฮะ หรือ enchant ดิ เอา enchant แล้วกันนะ ดูกลางๆดี กลางๆดี กล้วยสักลูกหนึ่งก่อนแล้วกัน ก <laughs> ล้วย3ลูก เพื่ออะไรครับ เดี๋ยวล็อกอันนี้ไว้ กระเทียมอีกหัวหนึ่ง กระเทียม <laughs> บ้ากระเทียมไปแล้วฮะ ดูแล้วมันสะใจดีอะ ไม่ใช่อะไรหรอก ใส่แล้วสะใจดีฮะ เอ้า ไปกันต่อครับ มันใส่แล้วสะใจจริง สะใจจริง กระเทียม 6 7 หัว 7 3 21 อ่ะ สร้างโล่มาทีละ 21 หน่วย ไฟตรงข้ามละอาวุธเท่าไหร่เนี่ย 3 4 3 4 โอเค น่าจะได้แหละ เด้งทีนึง เด้งปึ๊บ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  เฮ้ย แต่มันก็แรงนะเนี่ย โดนติดพิษมา 18 แล้วฮะ ติดพิษ <laughs> เดี๋ยว มันแพ้ง่ายๆเลย แพ้ง่ายๆเลย เอ้ย ยังไง แพ้ง่ายนะเนี่ย หยิบอันนี้มาอีกหนึ่งครับ เอาอันนี้มาปั๊บ ตาหนามฮะ ก็ของดีนะ รีโล อาวุธสักชิ้นไหม เดี๋ยวผมล็อกช่องไว้หน่อยฮะ ล็อกช่องไว้นิดนึง แล้วก็ กี่บาท 5 บาท ตอนนี้ขายไปได้ 4 บาท 4 บาท เอาอันนี้ไป ปึ๊บ แล้วไงสิ เอาเป็น <laughs> กระเทียมอีกอัน <laughs> กระเทียมอีกอันหนึ่ง อ่ะ ไปกันต่อครับ เล่นเอาฮาใช่ไหมเนี่ย <laughs> ใช่เล่นเอาฮาค้อนค้อนครับค้อนแต่เราเมื่อกี้เราโดนพิษนะฮะแย่เลยแย่เลยอ่ะกระเทียมขึ้นมาครับกระเทียมขึ้นมาฝ่ายตรงข้าม damage 13นะอันนี้1ฮะเดี๋ยวสักพักหนึ่งในทูมิยูก็ทำงานแล้วครับ โอ้โหเด้งเด้งรีบเด้งเลยรีบเด้งรีบเด้งรีบเด้ง20 21แล้วกระทะมันตีไม่แม่นอ่ะมันจะแพ้เพราะกระทะมันตีไม่โดนเนี่ยแหละฮะ กระทะมันตีไม่โดน เซ็งเลย เซ็งเลยกระเป๋าอันนี้รีโลเอาช่องมาเอ้ยนี่ลิปซอฮะ ใช้ดีกว่า6 7 8 7 8 7 8ขายอันนี้ไป1อ่ะซื้อมาครับเดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ ดูปั่นเดีย <laughs> สายนี้ปั่นเดียดูกระเทียม ชื่นใจ ชื่นใจอย่างนั้นก็มีเกราะใช้นะอย่างน้อยก็มีเกราะใช้ครับรีบซอเบตก็ตีไปเรื่อยๆครับ damage 13หน่วยมีคาตานะเล่นต้นเกมนี่ถือว่าโอเคนะ โอเคเลยฮะในเมื่อแบบนึกอะไรไม่ออกเราก็ได้อะไรมาก็เล่นไปก่อน <laughs> เฮ้ยโล่เยอะเนี่ยหาว่าไปเนี่ย30 40แล้วเนี่ย30 40แล้วฮะ มันเสียอย่างเดียวอะ Smelly Wall มันไม่มีฮะSmelly Wall ไม่มีก็เลยแอบเสียดายนิดนึง เพราะว่า damage มันเอ้ยไม่ใช่โล่เนี่ยมันน้อยไปหน่อย <laughs> โล่มันน้อยไปนิดนึง มา แล้วก็เอาอะไรมาดีมีคาตานะมาแล้วฮะคาตานะมาอันนี้วางไว้ตรงนี้เลยเอาดาววางไว้นี่ฮะแล้วก็ กล้วยมีอยู่ตรงนี้แล้วฮะแส้ก็มีแล้ว reroll หนึ่งที หยิบอันนี้มาหนึ่ง เอาอะไรมาอีกเอาปอกคอมา ปอกคอมาคาตานะเราใช้ Battle Rage ได้ไหมไม่ได้นะไม่ได้ครับแต่เรามาทำเป็นโล่หนามได้นะแต่เราไม่มีหนามนะเรามีแต่โล่ฮะเอาอะไรมาดี reroll หนึ่งทีมีอันนี้มาหนึ่งปั๊บ เก็บไว้ก่อน reroll ล็อกอันนี้หนึ่งแล้วก็ฮังกี้เบดใช้ไหม ฮังกี้เบดมีก็ดีนะแต่ตัวนี้ก็ใช้ stamina เยอะอยู่ล็อกอันนี้ไว้เดี๋ยวล็อกอันนี้ล็อกอันนี้โอเคใช้3อย่างนี้แล้วกันฮะ3อย่างนี้อันนี้วางไว้ตรงนี้นี้ ตรงนี้แล้วก็ อุ้ย วางได้ วางได้วางได้ วางได้นี่วางไว้ตรงนี้ฮะแล้วก็นี่วางไว้ตรงนี้นี่วางไว้นี่ เอ้ยไม่ได้ <laughs> ที่นี้ต้องวางนี่อ่ะโอเค ไปกันต่อฮะ ไฟตรงข้ามมีไม้กวาดอันเดียวเอ้ย เอาดิเอาดิคาตานะ <laughs> สร้างเกาะได้เยอะนี่ก็ดูแบบมีความสุขนะมีความสุขดีฮะ เสียงเดียวอยากได้ Smelly Wall จังเลย wave ที่10มันจะออกมาให้ไหมถ้า Smelly Wall มานี่หากิ้งอ่ะ ตี้ โล่80 90 90เอาจริงดิจริงเหรอจริงเหรอคือฝ่ายตรงข้ามนี่ตีไม่เข้าเลยนะฮะนี่12หน่วย โอ้โหโล่เป็นร้อย โล่เป็นร้อยแล้วฮะ โล่เป็นร้อยโล่เป็นร้อยเฮ้ยนี่เราอ๋อใช่เรามีนี่ฮะ เรามี chili เรามีพริกฮะมันก็เลยเด้งไวฮะ2 วิกว่าเองเนี่ย2 วิกว่าเอาแล้วฝ่ายตรงข้ามเริ่มแรงอ๋อไม่ใช่โดน fatigue ฮะโดน fatigue แล้วโอ้มันจะแพ้เอา เฮ้ยพูดเป็นเล่นไปเมื่อกี้ Empower ขึ้นมาก็อย่างแรงเลยนะหยิบนี้มาครับ1 2แล้วก็ อยากได้เนี้ย7 บาทขายอันนี้ไปไหม4 5 6 7ซื้อมาครับซื้อมาปั๊บนี้วางนี่นี้วางนี่ฮะแล้วก็ พอดีเลยพอดีเลยอันนี้ถอยมาได้นะ ถอยได้1ช่องฮะนี่ถอยได้ถอยได้ ถอยได้นี้วางท่านี้ครับนี้วาง ท่าไหนท่านี้ดี ท่านี้ดีอันนี้หลุด อันนี้หลุดปั๊บนี้วางไว้ตรงนี้อันนี้วางไว้นี่ยังได้อยู่ไหมได้อยู่ฮะไปกันต่อครับ ฝ่ายตรงข้ามมีกูเบิร์ดอยู่3ตัว3ตัวเขาจะรวมเป็นกูเบิร์ดลุงแหละแล้วเขามีแส้ฮะเขามีแส้เรามีเกราะเมื่อกี้เราจะแพ้ fatigue นะเพราะ Empower ขึ้นเยอะมากเลยฮะผมก็หลงไม่ได้ดูอ่ะไม่ได้ดูเพราะว่าคาตานะเรา damage มันน้อยนิดมากนะดูนะ ถ้าสมมุติเราไม่มีตะเกียงนี่แย่เลยนะครับแย่เลยติดพิษแล้วอ่ะ19 23เนี่ยโดน damage ไปทีนึงนี่คือเกือบแตกแล้วนะฮะ20 30 16 16โอ้โหดีถ้าไม่มีกระเทียมนี่เราแพ้ตั้งนานแล้วนะ ตั้งนานแล้วฮะแล้วก็ของที่เราจะใช้วันนี้ฮะชาแมนหยิบอันนี้มา1อันหยิบอันนี้มาหยิบนี้มาฮะถุงมือ ไม่เอาครับวันนี้ไม่เอาถุงมือ reload 1ทีมีชีต ล็อกชีตไว้หน่อยครับ น่าสนใจล็อกชีตไว้นิดนึงส่วนอันนี้ผมจะวางท่านี้แล้วกัน อ่ะโอเคเพราะว่าอะไรเพราะว่า Battle Rate มันไม่ได้แบบว่า กระส่งผลอะไรกับมันแล้วนะฮะนี้วางไว้ตรงนี้1 2 1 2อันนี้วางไว้นี่โอเค ไปกันต่อครับ อ่ะอย่างน้อยคาตานะเราก็จะตีเร็วขึ้นนะฮะ 1.3 ตีเร็วขึ้นทุกๆเท่าไหร่นะกี่เปอร์เซ็นต์นะ 3% 3% หุ้ยโดนแรงโดนแรงโดนเลเปียโดนเลเปียเดี๋ยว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  โอเค <laughs> มันโดนเลเปียแรงแรงใช่ไหมแรงจัดเลยอันนี้วางท่านี้ครับ1 2ยังได้ไหม นี่วางท่านี้1 2แล้วก็เอาอันนี้มา คัพเค้กคัพเค้กเอ้ยคัพเค้กน่าสนใจนะ น่าสนใจครับเดี๋ยวผมซื้อมาหน่อยอันนี้ออกมาก่อนนะฮะแล้วก็อันนี้วางไว้ตรงนี้ มันจะได้เร่งไงมันจะได้เร่งความเร็วฮะนี้วางไว้ตรงนี้ได้ เอามาแทรกกลางไว้อะนี้วางไว้ตรงนี้ ได้ใช่ไหม1 2 3ได้3หัว trigger 3หัวนี่เซอร์3หัวโอเคไปกันต่อครับ ไฟตรงข้ามมีแส้กุหลาบแล้วฮะ ของเราคาตานะเรามันตีเร็วขึ้นไหมเนี่ย 1.26 1.26 1.23 1.21 1.19 มันก็เร็วดู <laughs> เร็วดีนะ damage ขึ้นมา 21 แล้ว แต่เราเสียเปรียบนะฮะ เสียเปรียบฝ่ายตรงข้ามล่ะ เอาเลือดไปแลกเป็นโล่ แล้วเขาหิวขึ้นมา หิวมาเลือดเราเหลือครึ่งเดียว ครึ่งเดียวเราเปิด Battle Rage เปิด Battle Rage แล้วยังไง เปิด Battle Rage แล้วยังไง เอาตี ตี ตี ตีหน่อย 70 30 30 28 28 0 โอ้โห มันกว่าจะเร็ว มันกว่าจะเร็วขึ้น ทามเมลเหรอ ทามเมลไม่เอา อันนี้ไม่เอา ผมสุ่มเลยแล้วกันนะ ปั๊บ ได้ โอเค ของดีอยู่ หยิบนี้มา1ครับ เอาช่องอันนี้มาอีก1 แล้วก็ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ ไปตรงข้ามฮะ เป็นซับออฟไฟ มีโล่60หน่วย เรามีโล่60หน่วย แทงไป ค่อยๆแทง ค่อยๆตี ค่อยแทง ค่อยตีไปฮะ ตีไป แทงไป Empower เราขึ้นมาครับ จากไหนก็ไม่รู้ฮะ2หน่วย 3หน่วย อ๋อ จากชีต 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 เราแทง เราแทงไปตีไป แทงไปตีไปฮะ แทงไปตีไป เรามี โอเค แล้วมีอันนี้มาอีก1ช่อง นี่ วางไว้ตรงนี้ฮะ แทนไป แทนไปเลย แล้วก็อะไรอีก อะไรไปอีก อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ รีโหลด1ที ขออีกทีหนึ่ง มา เอามาเป็นโล่ <laughs> เอามาเป็นโล่ snowman ครับ วางไว้ตรงนี้ แล้วไปกันต่อครับ ผักเต็มไปหมดเลย อย่างน้อยมีเกราะ 90 หน่วย มาจากไหนเนี่ย 90 อ่ะ ใช่ไหม 90 ไอ้กระเป๋าไอ้นี้เหรอ มันจะคูณ อ๋อ มันคูณมาอีก 15 ฮะ แทงไปก่อน แทงไปก่อน โล่มากระเทียมรีบเด้ง รีบเด้งฮีทขึ้นมา 10 แล้วฮะ กระเทียมเราเด้งทุก 2 วิ 2 วิ มันก็ดีนะ มันก็ดี <laughs> มันก็ดี มีชีสด้วย มีชีสด้วย ชีส 20 22 แล้ว เอ้ย มันก็ดีนะ ดี เดี๋ยวผมหา แล้วเมื่อไหร่รูน ก็จะบ่นอยู่ว่าเมื่อไหร่รูนมันจะออก เอาอันนี้มาอีก1อันนะฮะ สับปะรดมาอีก1 แล้วก็เอานี้มา เอามาช่วยเร่ง ล็อกอันนี้ไว้ด้วย มีตรงไหนที่วางได้บ้าง ใช่ วางกระเทียมตรงนี้ได้ฮะ วางกระเทียมตรงนี้ได้ อันนี้วางไว้ทางนี้ อันนี้วางไว้ตรงนี้ โอเค ไปกันต่อครับ เมื่อกี้มงกุฎก็ไม่หยิบไว้ น่าสนใจออก ไฟตรงข้ามมีโล่ 180 กว่าหน่วยฮะ แถมแส้ด้วย แส้ด้วย แล้วมานาเขาเต็มไปหมดเลย โล่เราก็มี โล่เราก็มี เด้งขึ้นมาทีกี่วิเนี่ย 2 วิกว่าๆเหมือนกันฮะ เลือดเขามีอยู่ 200 ขึ้นไป 300 ของเรา 130 150 90 101 101 ฮิตขึ้นมา ฮิตขึ้นมา 70 100 โอ้โห Empower มันขึ้นแรง ขึ้นแรงมากเลย Empower เขาฮะ Empower ขึ้นแรงมากๆเลย หยิบนี้ออกมาฮะ สับปะรดพอ ดีโล โอเค ล็อกไว้ ไปกันต่อครับ กระเทียมอีกหัว <laughs> กระเทียมมา กระเทียมจัดไปจัดมาก็คือดูรกๆนะฮะก็คือผมพยายามจะแทรกของ food อย่างอื่นนะครับเข้าไปเพื่อแบบลดความเร็วในการ trigger นะฮะให้มันเร่งเร็วขึ้นอะเร่งเร็วขึ้นไฟตรงข้ามมาเป็นบัตเตอร์เบดอุ้ยบัตเตอร์เบดเขาสับทีสับ2ทีสับ3ทีแตก โอ้มันอย่างโกงเลยอะบัตเตอร์เบดอะ โกงมากนะฮะโกงมากๆเลยเอานี้วางไว้ตรงนี้แล้วกัน1 2ฮะเอาอันนี้มา วางไว้นี่หยิบอันนี้ออกมาปั๊บวางไว้ตรงนี้ชีตไม่เอาแล้วฮะ reroll 1ทีอันนี้คลิอีก1อันวางไว้ตรงนี้1 2โอเค ไปกันต่อครับ คือผมจะให้ความสำคัญกับคาตานะมากกว่า rapier นะฮะ <laughs> rapier นี่ผมเอามาเสริมนั่นแหละ damage 24 23 24เนี่ยคือ damage มันกลิ้งอย่างไวอะอย่างไวแล้วเรามี heat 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 เรามีตาไฟด้วยนะเรามีตาไฟครับก็เอามาอย่างนั้นแหละเพราะว่าตัวมันให้ heat ตั้ง6หน่วยนะฮะ heat ตั้ง6หน่วยเลือดมัน200 200 190โอ้โหไฟตรงข้ามเราก็ตีไม่โดนตีไม่โดนได้ยังไงเราแทงตี60 80 20 0โอ้โหมันก็จะแพ้เอา เกือบไปแล้วฮะ wave ที่15ครับ หยิบมา heat มี heat มีไฟมี heat มีไฟมีโอเค ประมาณนี้ละมั้ง หยิบมาปั๊บโอเคสับปะรดอีกหัวหนึ่งปั๊บ <laughs> ปั๊บปุ๊บปั๊บอ่ะไม่เป็นไรฮะ reload หนึ่งทีมีตาช้างนี่ไงต้องของดีฮะเอานี้วางไว้ตรงนี้ส่วนอันนี้เดี๋ยวผมไม่เอาละขายทิ้งไปฮะ reload หนึ่งที ช่องครับหยิบช่องมาอันนี้วางท่านี้โอเคไปกันต่อครับ ทำไมผมไม่เอาไอ้เจ้า อะไรนะ Corrupted Crystal เพราะ Corrupted Crystal มันจะส่งผลแค่เฉพาะช่วง 30% สุดท้ายของเลือดนะฮะเพราะฉะนั้นผมจะเร่งไปทางคริทางความเร็วทาง stun ดีกว่าคือมี rune ช้างเนี่ย rapier มันแทงไวกว่าอยู่แล้วนะฮะ rapier มันแทงไวกว่าเพราะฉะนั้นยังไงมันก็ได้ดีกว่าอยู่แล้วอันนี้ขายไปซื้อเอ้าไม่ <laughs> ขายไปทำไมวะ reroll เอานี้วางทางนี้ได้ไหม อ่ะหยิบมา ปั๊บหยิบมาล็อกอันนี้ไว้ฮะอันนี้วางไว้ตรงนี้แล้วก็อันนี้วาง นี่วางไว้ไกลๆก็ได้ฮะ วางไว้ไกลไกลได้แค่นี้แหละครับไปกันต่อฮะ เดี๋ยวเอามงกุฎมาบ้าง wave ที่16แล้วครับ wave ที่16แล้วโอ้โหโล150หน่วยมายังไงเนี่ยอย่างเยอะ150หน่วยเกาะก็ไม่มีจากกระเป๋าใบเล็กนะฮะนี่กระเป๋าใบนี้ฮะ protective P P Pearl อะไรสักอย่างนี่แหละตีนี่เกาะ100กว่า100กว่ากระเทียมเราก็เด้งเอาเด้งเอาฮะตอนนี้กระเทียมเราเด้งทุกๆ 1.8 วินาทีเราตี max เลือดเราขึ้นมา460แล้ว heat ขึ้นมา35 36 37 38มันจากไหนอะคัพเค้กเหรอ <laughs> คัพเค้กให้มาคัพเค้กให้มาเราแทงเราแทงเราแทงเลือดเราเหลือนิดนึงเดียวพอแทงอีกแทงอีก190 99 50 50 18อ้าวโห อะไรแม่ <laughs> เสียดายอ่ะหยิบนี้มาปั๊บวางไว้ตรงนี้ฮะเอาเลือดมาวางไว้ตรงนี้แล้วก็หมดตังค์ หมดตังค์เลยเหรอ หมดตังค์ <laughs> ไปกันต่อครับ wave ที่18ฮะ คือตอนนี้ buff เรามีนะ buff เรามีเยอะแยะเลยเนี่ยโล่ต้อง150 heat ก็มีนะฮะไม่ใช่ว่าไม่มีตอนนี้ cooldown พลิกเนี่ยมันแค่2วิกว่าแล้วเราหุยเลือดไหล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 ไฟตรงข้ามอะแรงไฟตรงข้ามแรงแรงแล้วเปิดบันเทอร์เทดด้วยเปิดอมตะด้วยเปิดอมตะแล้วแทงรีบแทงเราฮิวขึ้นมาที่200กลับมานิดนึงแล้วเราตีโดนคลิปไปเป็น100เราตี30 30ไปอีกทีอีกที เฮ้ย <laughs> ค่อนลุ้นเลย ยังลุ้นเลย เอาไงเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะผมหาช่องสักหน่อยกัน โอเค วางได้พอดีเลยครับไปกันต่อฮะ wave สุดท้ายแล้วฮะเหลือหัวใจอยู่ดวงเดียวโอ้โหเจอบัตเตอร์เบด <laughs> เจาะเกาะอีกต่างหากโอ้โหเจออะไรเนี่ยดูดิเจาะเกาะ160ฮะเอาเกาะเรามีอยู่170เนี่ยเปิดอมตะได้ฮะเราแทงยังไม่เข้าเลยอะแทงไม่เข้าฮะ400หูฝ่ายตรงข้ามฮิวเป็น100ฝ่ายตรงข้ามฮิว100เกาะ150แล้วโอ้โหมีเกาะไปก็ไม่มีประโยชน์สิเงี้ย ดูดิเจาะเกาะ 100% น่ะบ้าบอไปแล้ว ไอเราอุตส่าห์แบบภูมิใจในความเกราะ <laughs> ในความเกราะของตัวเองโอเคไปตีชาวบ้านกันฮะดูจะไหวหรือเปล่าไฟตรงข้ามฮะเป็น Blood Harvester แล้วก็คัพเค้กซาบนะฮะ คัพเค้กซาบ อ่ะเราตีไปเรามีอะไรที่มันลบ debuff ได้บ้างไหมไม่มีเนาะไม่มีเลยอ่ะเราเปิดมันตาแล้วฮะเกาะเรายังมี80 50อะไรยังแทงอยู่แทงอยู่แทงอยู่25 15 25 15แทงไม่เข้าอ่ะแทงไม่เข้าฝ่ายตรงข้ามสร้างเกาะมาโอ้โห เกาะเยอะครับเกาะเยอะเกาะเยอะ ขออีกครั้งแล้วกันนะฮะไฟตรงข้ามฮะนิวเบดแล้วก็มานาเติร์ดฮะ ไอ้นี่เดี๋ยวสาย buff <laughs> สาย buff มันฮะไอ้นี่ Empower คอยดูนะ Empower ขึ้นมาระเบิดระเบิดเรามีเกาะขึ้นมา Empower ขึ้นมา12หน่วยแล้วฮะเปิดอมตะแล้ว heat ขึ้นมา22 22 23 24เลือดเราไหลโอ้โหเลือดเราไหลน่าเกลียดมาก นะขออีกครั้งนะฮะไฟตรงข้ามเป็นคอนสตันนะ ใส่น้ำแข็ง โดนน้ำแข็งแล้ว <laughs> ดอกแรกก็15 16แล้วฮะ15 16แล้ว20แล้ว21แล้วโดนตัดเลือดด้วย โดนบล็อกด้วยอ่ะ โอเค24 25เปิดอมตะแล้วเปิดอมตะเราก็ยังโดน debuff อยู่นะฮะถึงจะไม่โดนโจมตีแต่ก็โดน debuff อยู่170 100โอเคตี ตีชนะเฉย ขออีกครั้งนะครับ ฝ่ายตรงข้ามมามี Danger แรงฮะ 2โล่อีกแล้ว เฮ้ย อะไรกับเขาเนี่ย 2โล่ซิลคูเบิร์ต อ่ะ แล้วเราไม่มี stamina แล้วฝ่ายตรงข้ามแบบมี stamina เต็มหลอดอะ เต็มหลอดนะ เพราะว่าเขาไม่ต้องใช้ stamina แล้วนะครับ เราเปิดอมตะได้อ่ะ ฮิตเรา30 ฮิตเรา30 อ่ะ รีบๆเด้งขึ้นไป เด้งขึ้นไป 34 มีหนามฮะ 27 แล้วฝ่ายตรงข้ามมา โล่ยัง300กว่าอยู่เลยฮะ 300 โอ้โห 300กว่า 300 300กว่า เดี๋ยวเต่ามันเด้งอีกแล้วฮะ เราตีเขาไม่เข้านะเนี่ย ตีเขาไม่เข้าครับ หนามเรามีก็จริง แต่ damage เขาไม่ถึง โอ้ 80 กว่าแล้วนะ <laughs> damage 80 แล้วอะ damage 80 แล้วเราไม่มีอะไรใช้ heal นะฮะ ไม่มีนะ ไม่มี มีแต่ชีสเนี่ยแหละ คอยเพิ่ม max เลือดเนี่ย ทีละ10 ทีละ10 ฮะ ทีละ10 60 เอาแล้วชนะเฉย โอ้โห เกราะก็จะแตก ขออีกครั้งแล้วกันนะ ฝ่ายตรงข้าม โอ้โห สายฮิว <laughs> เดี๋ยวนะเขาหาหอยมาจากไหนเนี่ย 1 5 6 7 8 8 ตัว golem 2 ตัว คือสายนี้เขาเล่นมายังไงอะ golem 3 ตัวฮะ golem 3 ตัว เดี๋ยวนะสายนี้เขาเล่นยังไงของเขา อ่ะ เราแทงไปฮะ โล่ 800 เข้าไปแล้วครับ 880 อ่ะ 880 เราแทง 20 เขาฮิว 40 อ่ะ 800 อ่ะ 800 เรามีฮีทมา ฮีทมา มีหนามมา มีหนามมา Empower มา Empower มา ฮีทมา หนามมาฮะ เอาตีมา แน่จริงตีมา แล้วทำไม damage มันติดลบ อ๋อ มันโดนคาตานะ โดนคาตานะผมฮะ damage มันติดลบเรื่อยๆ เอาตี หนามมา 46 เลือดเรามี 300 เราคลีบ้าง คลีบ้างสิ คลีบ้าง เอ้า โล่แตกไปแล้วฮะ โล่แตกไปแล้ว เราตี ตี ตี เออ <sighs> โคตรเหนื่อยเลย เหนื่อยจริงๆ เหนื่อยมากฮะ เล่นอะไรของเขาเนี่ย battle rate ของเรามันท้ายๆนะ เพราะว่า max ไอเลือดเรามันมี 50% ตรงนี้นะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ไม่ได้สังเกต battle rate เราขึ้นกี่ครั้งอะ เออ ไม่ได้สังเกตจริงๆฮะ แต่ทางฝั่งนี้สิ เออ เขาแบบ heal เนี่ย heal 40 40 40 เนี่ย 5 ตัว 4 5 20 อ่ะ 200 นะฮะ heal ทีละ 200 golem damage เหลือ 24 ฮะ damage 24 เอามาให้คาตานะหมดนะฮะ ส่วน rapier เรา damage 90 ไปแล้ว โอ้โห เหนื่อยจริง เราเล่นกันกี่วิเนี่ย 35 วิฮะ กว่าจะตาย สุดยอดมาก โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วย เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ